ไอ้ชัวบอกนายยืมตีของส่วนมา
บ่อยตีวะเนาะชอบตีชอบชนเนาะ
อุ้ยน้ำเลยวะ
ปิดเกมปิดเกมรีบปิดเกมมัน หลายวันเหรอ ปิดเกมปิดเกม
ตีหลายตีเลยใช่ไหมช่วงชอบ
อุ้ยนั่นตบตึงตังตึงตังตีเด้อคือเกียร์นี่แหละเอาตี เฮ้ย
รับแล้ว
เปิดกล้องยัง
เปิดละเปิดละ เออมุดดิแก มุดปลา เอ้ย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 
งัดขึ้นมาพี่งัดขึ้นมา ลงยังไง
กัดไป
อยู่กูไหมเนี่ย ว่าเดลีนายเกี้ยว เด็ก
เอ้ย สั่งไปสั่งไป
ฮะ อะไรนะ
เอาเร็วๆมันจีรูดรออะไรแล้วไป
อือ
เร็วๆมันจีรูดมันจีรูดเร็วๆ
มีตังค์ยังไม่ใช่
ถอดเสียทองจริง กลัวรุดก่อนไป โอ้ยหนอ ไม่ถอดกางเกงอ่ะ ไล่ลงไว้ไล่ทางไว้ ติดอะไร ติดจ่าเหรอ ดึงดึงยาเลยเฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงพอแล้วพอแล้วลงไปคนเดียว
โอ้ยมันกัดอีก
ยาหรือเลย
อย่าพี่เอ๊ะ ไปดูพี่
เออมันจะรุดนั่นเดี๋ยวดึงยาฮะ
มัน พี่ดูนะปาก โคตรแน่นเลยพี่
ไหน
ไปอยู่ไหมน่ะ ดูดิ
ดึงไหมดึงได้ไหม
น้ำนี่
เป็นดีไม่กี่ไม้
เป็นน้ำนี่
บอกครับเป็นก่อใหญ่แบบนี้นะครับ
ไอ้ที่มันคิดเกมไว้พอดี
รู้ตัว
ฮะ ดึงดูมันจะรุด
เล็กไม่มีตัดเลย
ไม่ได้มีดมาวะ ป่ารุดยัง
ยัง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 โอ้
โอ้ ตัวน้อยเถอะ
ใหญ่ใหญ่
โอ้ยใหญ่คัดเว้ย เดี๋ยวนี้ถึงสี่แล้วมั้ง
ไอ้กาดเอาคิปเปอร์ไหมล่ะ
มาด้วย บอกให้เล็กลงมาด้วย
เอาอยากเรียนน้ำไหม
เอาไป
ติดไหนติดติดไหน
ลงมาเลย โอ้ บอกเตรียมไหมวะเดี๋ยว
เออระวังรุดนะเออระวังรุดระวังรุด
โอ้ค้างมาวะ
เฮ้ยมันจะรุดมันจะรุดคีบคีบคีบ เอ้ยมึงดึงยาขึ้นมาเลย
ดึงยาไว้ดึงยาไว้
ดึงยาขึ้นมาเลยดึงยาขึ้นมาพร้อมป่าเลยมันจะรุด มันจะรุดแล้วเนี่ยสายมันสายมันหย่อนนั่นน่ะดึงขึ้นมา เฮ้ยดึงขึ้นมา
มันเหนียว
ดึงขึ้นมา เอาดึงขึ้นมาอย่าเพิ่งไปคีบมันไม่อ้าปาก
มามาลูกมาเลย
เฮ้ยดึงขึ้นมา
มันดึงได้
โอ้ตายแล้ว
ถือ
ดึงยาขึ้นมา เออดึงขึ้นมาเลย
ที่เหนียวเถอะวะ เมื่อกี้ปลากัดใคร
ก็ได้ทองคันทอง
ไอ้ตัวลูก
เออ เอ้ยอย่าอย่าปล่อยปล่อยปล่อยสายมันเกาะ ไหนป่า
เดี๋ยวว่า
ยังไม่รุดคีบได้ไหม
ต้องขาด
ยกขึ้นดูคีไอช่อนเงือกได้ไหม เออมันจะรุดแล้ว
พันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปจับยังไงมันจะรุดคีบคีบปากเคาะเคาะหัวมัน
เล็กที่ปากเลย
เคาะหัวมันเคาะหัวมันเอา gripper เคาะหัวมันไอ้กัดปล่อยสาย เคาะเคาะแรงๆ เออ โอ้ช่อนเงือกกันเป็นนี่จะรุดแล้วรุดแล้วรุดแล้วไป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  เอามึงก็ดึงตรงไอ้นี่ออกดึงตรงเวทเออ เดี๋ยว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  เออดึงมาเลยดึงตรงนั้นแหละอย่าดึงเลย เออ จะรุดแล้วเออจะรุดแล้วน่ะ
โอ้โห
ดึงเลยดึงข้างใต้อ่ะดึงข้างใต้อย่า ป๋าก็มุดละ ระวังนะ
มาดูดิ
เออนั่นแหละมันรู้แล้วมันจะรู้แล้วมึงดึงตรงมือมึงอ่ะอย่าเออ อืม โอ้เหรียญน้ำ เอ้ยเอ้ยไม่ แม่งเอ้ยคันกู
เหนียว ไอ้สัตว์ เขาตีกันนานกับกัน
เรียบเลย
พี่นเบสเนาะ